วันนี้ ECOLIFE นะครับมาที่ Central Embassy อยู่กับพี่จ๋าย Qualy มาอยู่ที่ชั้น หก
เราจัดงาน Design for a Sustainable World นะครับ เราจะเอา Product Design ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความยั่งยืน เอามาโชว์ที่นี่ มีสมาคม ดี แอนด์ โอ ด้วย
ครับ
คัดเลือกเฉพาะงานที่เป็น Sustainable Design มาโชว์เลย เขาก็จะเห็นว่าเวลาที่จะช่วยเป็นส่วนหนึ่งของความยั่งยืนเนี่ย เขาไม่ต้องลำบากก็ได้ ใช้ชีวิตปกติเลย แค่เขาจะซื้อของหรือว่าจะบริโภคของเนี่ย ก็แค่เลือกเอาจาก creator ที่ที่มีความรับผิดชอบเท่านั้นเอง งานมันมีถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ สิ้นเดือนมิถุนายน
อืม
ก็เป็นเดือนแห่งสิ่งแวดล้อม
ครับ
ฮะ
อืม
ก็ที่ Central Embassy ชั้น หก
อืม
บริเวณ Open House เนี่ยครับ ก็ทั้งฟลอร์เลยมีทั้งนิทรรศการ แล้วก็มีทั้งส่วนที่เป็น market ด้วย ก็สามารถที่จะทั้งชมแล้วก็ไปซื้อได้ด้วยนะครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะรักโลกแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นได้ด้วยวิธีการอย่างไร อาจจะไม่ได้สะดวกในการพกถุงผ้ากระบอกน้ำกล่องข้าวไปได้ทุกที่คุณก็สามารถที่จะอุดหนุนสินค้าแบบนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครที่เป็นบริษัทอยากจะหาของ souvenir ในการแจกลูกค้า หรือว่าจะเอาไปให้ใครคุณก็สามารถที่จะมาดูของเหล่านี้แหละเพราะว่าเราก็มีคอนเซปต์ในการรักสิ่งแวดล้อมด้วยเหมือนกัน
ใช่ อืม